ฟินอะเขาบอก
คนเขาจะรีหรือเปล่าเดี๋ยวไปออกตรงนู้นก็ได้
ไปหาดูเอาเองก็ได้นะเอาจริงๆมันแบบมันยาวมากเลยนะแต่มันตั้งแต่ช่วงอุ้ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ตรงนี้เลย2 ชั่วโมง 4 นาทียาวยันจบเลย อันเนี้ยยาวยันจบเลย แต่ไลฟ์หายไป ไลฟ์หายไปเยอะไหม ของผม เยอะอยู่ใช่ไหมครับไลฟ์หายไปเยอะอยู่เนาะ หรือเปล่าวะ มันดูมีแค่มันดูน้อยจังอะ มันดูหายไปเยอะจังวะ
พี่เจ้านี่ครับ
เดี๋ยวครับ
พี่เดอร์น้องประชุมข้างนอกกันหนึ่ง
นี่โอ้โหน้องเดี๋ยวนี้ไม่เคยได้เห็นพี่ทำอะไรแบบนี้หรอกว่าพี่แอคอะเอาง่ายๆคือพี่แอคอะเดี๋ยวนี้ คือพี่ไม่ค่อยอยู่กับสาวอะน้อง เอ็งดูดิ พี่นั่งอยู่กับสาวอะน้องเฮ้ย คืออะไรเนี่ย โอ้โหช็อตเด็ดพอดีไปดีกว่าไม่เปิดละ ไม่มีอะไรแล้วครับก็อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่เซิร์ฟ เปิดหรือเปล่า น่าจะใช่แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวดูนี่เหรออันนี้ไม่มีอะไรอันนี้มันก็เป็นแค่คลิปที่ไปเที่ยว
ไอ้ แจ๊คมองซ้ายมาบางทีอะ
มองอะไรอยู่ครับอันนี้มองอะไรอยู่มองอะไรอยู่
เราก็เงียบๆฮะ
มองอะไรอยู่
คิตตี้
วิธีข้างหลังขาวไหมขาวไหม
เออ
กราบดิน
แต่น่าจะขาวจริงนะตอนนั้นผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าผู้หญิงน่าสวยจริงนะ น่าจะสวยจริงนะ
ห้ามนะ
ถามจริง กราบดินเจ็ด
เด็ดจัดเลยบะหึ่มอะ
กัดกัดกัดนะครับ
โอ้โห
กัดกัดเลย
โอ้โห
จะบะหึ่มอะ
จะไปขึ้นนะ
จะบะละห่ำเลยอะ
จะไปละห้ามนะ
ถามจริงอาหมวยเคยเห็นไหมตอนที่ยืนอย่างเงี้ย
<laughs> คุยเหี้ยอะไรกัน สัตว์ บลาฮึมบะฮัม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 อะไรพูดอะไรกัน คืออะไรคืออะไรคืออะไร บัญชี เอ้ยไม่ใช่เราต้องเอาชื่อเขามา search ปัจจุบันเขาก็ยังอยู่กับผมนะแสดงว่าเขารักผมจริงนะเนี่ย วู้ คนติดตาม300,000เลยเหรอ อ้าวเรื่องวู้หัวใจ21 ล้าน อุ้ย อุ้ยตัดเยอะจังอ่ะ อุ้ย โอ้ โอ้โห อุ้ยขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับตั้งแต่เดี๋ยวขอดูคลิปแรกหน่อยนะ โหแล้วแบบคลิปแสนอันแสนอัพทุกคลิปเลย อ่ะมีเนี่ยอ่ะ มีแค่2คลิป โห คลิปแบบโอ้โห โอ้โห กี่ร้อยคลิปวะเนี่ย นี่ไงคลิปแรก นี่คืออะไรเนี่ย
มามาพี่มีรถคันโก้ให้
2021 จิก้า อู้ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ผู้หญิงก็แค่ของเล่นพี่จำไว้
เจ็ดโด
เล่นเสร็จผมเบื่อผมก็เฉดหัวทิ้งเหมือนหมูหมา
เจ็ดโด
นั่นแหละ
อ้าวเรื่อง
ไม่สงสารเขาหรอวะทำร้ายจิตใจเขาอะ
ผมไม่มีหัวใจเลยพี่แต่ผมมีความรู้สึกอะ
อ้าวเรื่อง
ความรู้สึกเหมือนพี่ไงพี่ก็มีไม่ใช่เหรอพี่ความรู้สึกเนี้ย
มันไม่มีหรอกมันแค่แบบพี่คุยอย่างเดียวไม่ทำอะไรเขาเลย
เอางี้พี่เคยแบบดูไอติมใส่บิกินี่ยัง
ไม่เคย
เอาเปล่าพี่เรามาวางแผนกันเปล่า พี่ได้แบบ
อุ้ยเพลงนี้เพราะมากเลยว่ะ
ทำอะไรได้เต็มอิ่มเลยนะ แค่พี่ไปเที่ยวทะเลกับเขาอะ
ไม่เอาอะ ถ้าผู้หญิงเขาอยากให้เขาให้ดูเองแหละ ใช่ปะล่ะ
เอ้ยพี่ชายระยำระยำ
ดึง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  สวยจัดอันนี้เขาก็ปั้นช่องมาแบบตั้งแต่แรกเลยอะ ตั้งแต่แบบคลิปแรกยันคลิป ที่ดังที่สุดคลิปที่คนดูเยอะที่สุด โหอันเนี้ยอื้อหือ อื้อหืออันเนี้ย กินใจจัดอะ บอกเลย อันเนี้ย เห็นรูปกูรู้เลยอะ โอ้ยอันนี้ สวัสดีครับ อันนี้โคตรฮา
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ฮะ
สภาพ
พี่จำหนูไม่ได้เหรอหนูอมยิ้มไงพี่
เหงาหรือเปล่าให้ผมนั่งเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ติดทีเดียวติดสาวอะ
แล้วพี่มาทำอะไรพี่มาแลกเกรดเหรอ
มาหาหนูอะครับ
มาหาหนูได้ยังไง
ก็คิดถึงนะครับจึงมาหา
พี่จะคิดถึงหนูไม่ได้
โอ้ย แล้วสรุปว่าขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
นั่งได้พี่
นั่งตรงไหนได้บ้างครับนั่งตักได้หรือเปล่า
พี่จะไปนั่งตรงไหนก็ได้ค่ะ
ขอนั่งตักได้ไหมครับ
โอ้ยตัวพี่หนักอ่ะ
บอกแล้วสมัยก่อนผู้หญิงเล่นแบบโคตรสนุกเล่นกับผู้หญิงเล่นด้วยโคตรสนุก เล่นกับผู้หญิงคนไหนคือผู้หญิงคนนั้นแบบ enjoy อ่ะ เขาจะไม่เบรกเรา เขาจะทำเป็นแค่ไม่รู้ ใช่เขารู้แต่จริงๆเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะแต่เขาก็แบบ ทำตามบทบาทของตัวเองอะ ไม่เฉยวะ โอ้โห